กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาลุงต้อมเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคม พศ 2566 ค่ะลุงต้อมฝันเห็นปู่เจกเอาปลามาให้ค่ะท่านผู้ชม เราก็บอกเลขลุงต้อมจะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับลุงต้อมพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปรับชมรับฟังกับลุงต้อมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ต้อมสวัสดีคร
อา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ับครับผมเนาะโอ้ยครับท่านผู้ชม
เออ เฮ็ดบุญซุมื้อข้าวสากเนาะ
ข้าวสากนำหาตัวยากแห้งครับ FC
ครับ เฮ็ดของไหว้นำ
ครับผม โอ้สู้ฟังนะครับอาจารย์เป็นแนวไหนครับเรื่องเล่าว
อา ว่าบ่ต้องลงดอกบุญ บุญจั่งซี้เราแฮ่งเงียบๆเนาะ
ครับ
บ่มีไผมาบ่อาจารย์อยู่วัดเราถามบ่
ครับ
เราเงียบๆแบบเงียบๆแนวบุญเนาะ
ครับผมบุญ
แบบเขาปล่อย ก็ปล่อยหากินหาอยากนำเนาะ
ปล่อยผี
ปล่อยผีให้มากินนำพี่น้อง ก็สิมี
อืมครับ
การเทศน์ บาลีเทศน์เขมร
ครับ
ว่าข้าวสากเป็นจั่งใดจั่งใดนะ
มาอีกแล้ว
คนขี้งลูกเลยค่ะท่าน
นั่น
คนดู
เออ
ผู้ชม
ครับผม
สาปแช่งใดคันไผบ่เลี้ยงผีเลี้ยงพี่น้องปู่ย่าตายาย
โอ้ครับ ครับ
เขาสิแช่งบ่ให้ได้กินได้อยาก
ครับ
อ๋อค่ะ
เออก็แต่ว่าก็ไหว้ไปไหว้อยู่วัดก็เอิ้นเลาไปกินน้ำผู้แจกเนาะ
ปูเจกอาแปะอากงเนาะครับ
เออ เอิ้นไปหมดอาม่าหยังเอิ้นหมดเออทุกดวงวิญญาณน่ะทั้งรู้ทั้งบ่รู้
ทุกดวงทุกดวงวิญญาณนะครับ อืม ครับผม
แล้วก็มีการโปรยข้าวตอกข้าวต้ม
ครับ
อ้อมโบสถ์เมื่อคืนนี่เนาะเขาแห่นำโบสถ์พระก็สวดเนาะ
โอ้ ครับ
เพราะว่าในกิจกรรมงานมันเป็นบุญใหญ่ของนี่เนาะ
ครับ
ระดับตำบลเนาะ
ของ ระดับตำบลหมู่บ้านใหญ่เนาะครับ
ครับเออมันเป็นหมู่บ้านใหญ่ว่าเขาเอายึดหลักเลย
ครับ
แต่เพิ่นก็ไปเงียบๆเนาะ
ครับ
ปู่พอเพิ่นไปกินอิ่มแล้วเพิ่นก็ <laughs> ได้กินปลา
เพิ่นอยากกินฮะ
ได้กิน เพิ่นได้กินปลานำ
โอ
เอ้อ
อาจารย์ต้อมเอาปลาไปให้เพิ่นกินบ่ครับทำบุญ
ครับเออโอ้ได้กินปลานำแซ่บเพิ่นว่า
ครับ
เออก็เลยเป็นลังในแต่ว่าของจ้องไปบ้านตูดไปหาป้าลูกสาวเพิ่นโทรมาแต่มามันได้เลขคือกันก็สร้างเออครับโตถึงมันก็คือเดียวกันแหละเนาะผมว่าแต่บ่เกี่ยวกันผมว่า
ครับ ครับ
ก็ผมไปบอกก่อน อันป้าก็8นี่ล่ะว่าเนาะ
ครับปลากับแปด
ก็ได้เออได้820
อันต้นนี้ไผ
แต่ ของผู้เจกนี่ของอยู่นี่ล่ะที่บ่
ปู ปูเจกนี่820
ครับของเพิ่นนั่น 802มาแต่กรุงเทพก็โทรมาแต่กรุงเทพ
ครับผม ของไผนี่ 802 เพิ่นมาเฮ็ดจั่งใดครับเอามาแต่จั่งใดกุเต็มเทพ
เขาไป หม้องใดดอกเขาไปไหว้อิหยังนะก็อยู่กรุงเทพก็บ่รู้
โอ้ครับผมครับ
เพิ่นว่าเพิ่นได้802แต่ของผมว่าได้820
80 ครับ
เออ
อืมใกล้เคียงกันเนาะครับเนาะ
เออ ของเขานั่น802เพิ่นว่า
ครับอืม
แต่ของปู่นี่ได้820ผมว่า
820 ครับผม
เออ แล้วก็มาย้ำแต่ตัวนี้บ่มีตัวอื่น
ครับ
ล่างยังบ่มีเออ
ครับ แต่งวดบ่หันมันก็202บ่แม่นบ่ครับอาจารย์
เออ
เนาะ
เออ แม่น
บัดนี้มา820
เออ
หรือสิมา20อีกก็ได้เดะเนาะครับ
บ่รู้ใดเนาะ
ครับ หรือ82ก็ได้เนาะตัดเลนครับ
ครับมันแน่คือกันเด้เพิ่นเนาะ
ครับ อัน
เห็นบ่ตอนนั้นออก82บัดรุ่นมาออก38บัดรุ่นมาออก83นั่น
ครับแม่น
จังซั่นก็ยังมีเพิ่นโอ
แม่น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 ้
ค่ะ
บาดนี้อาจารย์ครับอัน พระจักอันกินข้าวน้อยข้าวหยังแล้วเพิ่นมาหาจั่งใดแหน่ครับ
เพิ่
ปู่เจกนี่
นแบบเงียบๆน่ะอิ่มอยู่แบบเงียบแล้วก็ว่าได้กินปลานำ
มาเงียบๆ อืม
เออ สองโตนี่ล่ะเพิ่นว่าเออ
ก็82เนาะครับเนาะ
เออผมก็ว่าเอ้า เราก็นั่นล่ะเราก็ว่า82ได้กินปลาสองโตน่ะได้กินปลา
ครับ
ค่ะ
สองโตก็อิ่มแล้วล่ะเพิ่นว่า
<chuckles> ครับผมโอ
ค่ะ
้สุดยอดสิบ่88ซะบ่ล่ะ <chuckles>
เออ เนาะบ่คือแน่คือกันเด้อเห็นบ่เออ
บ่แน่เดะเนาะครับเนาะอ้าวก็แล้วแต่ผู้เอาเป็นครับ
ค่ะ
เนาะอาจารย์
อุ๊ยวังหันเขาเอาเป็นตาสายอะ
ครับ
คนแก่ผ้าย่างนำทาง6คน ออก66เนาะ
ครับผม
ค่ะ
ผมอุ๊ยเฮ็ดจั่งใดเนาะคนผู้แหน่มาเปื่อยย่างนำทางใหญ่แต่เนาะเพิ่นว่าแก้เคราะห์เพิ่นว่า
ครับ
เออบัดโอ้มันจั่งซี้ตั่ว
อืม
ก็ว่า เจ้าบ่แก้ลาวเนาะ6 ก็6แล้วปึกก็8ว่านะเออเนาะก็ว่าก็ว่านี่นะ6นี่น้อยเอ้ย6มันมา
ครับ ครับ
มันสิเป็นไปได้บ่6 6ว่าน่ะอีน้อยโอ้ยมันก็เป็นไปได้แหล้วออกมา66เสยโอ
ครับผม ครับโอ้ย
้
ค่ะ
เออ
แม่นๆๆ
6คนแก้ผ้าย่างเนาะเปื่อย
ครับ ครับ
เออย่างปูเนาะอู้ยก็บ่แม่น8ดอก6นี่ล่ะความมั่นใจผมว่า
ครับ ครับ
เออย่างเรียงแถวกัน6คน
บาดครับบาดนี้เลขสองตัวล่างเพิ่นได้บอกบ่ครับอาจารย์
เพิ่นบ่เว้าบ่ติงเลย
บ่เว้าบ่ติงเลย
บ่เว้าเออเพิ่นว่าแต่ว่าได้กินปลานำเนาะ
อืม อืมครับแม่นๆ
สองโตก็อิ่มแล้วเพิ่นว่า
สองตัวก็อิ่มแล้วครับ
เออ
บรรยากาศดีเนาะอาจารย์เนาะดังไฟ ฝนตกริน
<laughs> บรรยากาศธรรมชาติเนาะ
ดังไฟกีปลานิลเนาะอาจารย์เนาะ
กระตกฟ้าเนาะกระตกฟ้า
อืม ปลานิลขังอยู่ในคุเพิ่นครับท่านผู้ชมสาก็อยู่ข้างเถียงนานี่ล่ะครับ
<laughs> เออบ่ต้องไปไกลดอก
ย่างปลานิลโอ้ยสุดยอดสุดยอดครับ มีหยังเพิ่มเติมอีกครับอาจารย์ครับ
ก็บ่มีหยัง
มีส่ำนี้เนาะ
ครับ
โอ้ยครับขอบคุณหลายๆครับ
ก็ว่าข้าวสากเนาะเพิ่นอิ่ม
เพิ่นอิ่ม
คือช่วงเพิ่นอิ่มนี่ล่ะ
ครับ
แล้วยายน้อยก็ไปไหว้ซ้ำแล้วก็บ่เป็นหยังถ้าเบิ่งสังเกตการณ์
อืม นี่บ่ยายน้อยเพิ่นเอากล้วยนี่บ่ครับ
ครับเอากล้วยนั่นแอปเปิลแอปหยังเอากินนั่นสองหน่วยนั่น
โอ้กล้วยอยู่พู้น โอ้ ครับผมอืม ครับผมสาธุสาธุขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ
เออ
ครับผมอุ๊ยกราบขอบพระคุณหลายๆครับอาจารย์ครับสวัสดีคร
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ับ เดี๋ยวสิจดตัวเลข ให้
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเลขของอาจารย์ต้อมค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ต้อมฝันเห็นปู่เจกอาแปะอากงเอาปลามาให้สองตัวก็เลยตีเป็นเลข820 820หรือ82 8280ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ตัดหน้าตัดหลังเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มีโชคมีลาภกับอาจารย์ต้อมประจำงวดวันที่16ตุลาคมพศ2566ค่ะ สำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเมืองของดีกับเบาแอมเลาะทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ